นุ้ยนี่ไม่รวยอะไรนี่จะพูดทำให้เราใจอ่อนใจยาลาคา ไอ้ยาคอยเออพี่เออ นายห้าเปียไว้แล้ว ถ้ากูแต่งงานแล้วรู้ไม่ต้องให้นายห้างจัด ให้ดัง จะได้ร้อย ไอ้น้องแน่ค่ะ ปีนี้ดูที่ตอนหน้าตานั้นไม่ใช่ คนถ้าดูไม่เป็นนั่นจะไม่รู้อ่ะนั่นค่ะ นั่นค่ะ นั่น ถึงอย่างนั้นแล้วนะ คนเรื่องจ้ากูอย่างมั่งนะ ช่วยล้อมากเลยที่น้องนั้น แต่ไม่ช่วยแต่ปีนั้นหน้าตาดีหรือคงจะไม่น่าจะมากูสร้างกูส้มไม่พื้อ ไอ้ยาค่ะ เล่ตอนนั้นเล่หน้าตอนนั้น นี่ตาก็ยังว่าตาพญาอินทรี น้ามุกพญาเยี่ยว เล่ตามันมีแผ่นด้าน ไอ้หน้าสวนสัตว์ ไอ้หน้าสวนสัตว์ ไอ้เจ๋ง มึงว่างๆมานะจำได้นะ มึงอย่าคิดว่า อารมณ์กูจะดีมันหน้าตากูนะว้าว แก่ตายก็แล้ว กูบอกมึงโลเลยนะ กูดีแค่เพียงหน้าตาบางทีอารมณ์ไปนะกูหลุมร้อนนะ ทำไรโลแดกกัน นะค่ะ พี่นุ้ยไม่รังเกียจน้องไม่รังเกียจจ้า ชมน้องไม่สวยนะไม่ปรี เข้าใจไหม ค่ะ อีตายโอ่งกันแล้วนะ เนี่ยค่ะ พี่นุ้ยนี่น่ารักทุกอย่างนิสัยดีฐานะดี นะพี่เป็นคนเก่ง หน้าตาหล่อพี่เท่งคะขับไปคะครับ ห้อง รักประชาธิปัตย์แต่เลือกพลังประชาชน
เสียงดนตรีเดี๋ยวเอาตีจินมาดนตรี คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดคนเดอะล็อกเร็ว อบ ได้ไหมแกเสียงคีย์บอร์ด เสียงกีตาร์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  เจ้าหอมว่านว่า เบสเบส เบส เบสตรงให้จางลงไม่ใช่กบลง ตีก็ตีเบสซ้ำได้อย่างอกกันเหรอ พี่ ผ่าน หรอยแล้ว หรอยแล้ว จริงจริง ช่วย เดี๋ยวจริง โอ้ หลอกแรง เอ้า จริงจริง หลอกแรง เห็นไหม ไม่ใช่บ้าแต่ไหน หนังโลกโคบ้ามันทุกคนเลย เหมือนกับเป็นแหละ นั่นก็มาแล้ว ปันปรื้อมารถคันเดียวก็ดี แต่ไม่เหลือบาอยู่ซอยแล้วกัน มึงร้องให้เป็นค่าเตี้ยแกไม่ต้องเอา